สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอแจกสูตรพะโล้แห้งที่ทำง่ายมากๆ อีกทางรสชาติเข้มข้นฉ่ำๆสามชั้นนุ่มๆ ผัดกันจนหอมเครื่องแกงพะโล้เลย ใส่ไข่ไก่นกกระทาเพิ่มเข้าไปคือดีงามมาก ไปค่ะ ไปทำตามเจ๊กันเลยทุกคนมาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบกันค่ะนำสามชั้นมาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดเท่าๆกัน หรือหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำก็ได้นะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปก็มาตำสามเกลอกันค่ะ นำผักชีสับกระเทียมและพริกไทยดำใส่ลงไป จากนั้นก็โขลกให้แหลกเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันได้เลย ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป ตั้งไฟกลาง เมื่อกระทะเริ่มร้อนก็ใส่สามเกลอลงไป ตามด้วยอบเชย และโป๊ยกั๊ก ผัดให้เครื่องพะโล้ส่งกลิ่นหอมให้ทั่วบ้านเลย จากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นที่เราได้ทำการหั่นเตรียมไว้ลงไปค่ะ แล้วผัดให้หมูสามชั้นสุกสักหน่อยนะ ใส่ผงพะโล้ลงไป แล้วผัดให้เข้ากันค่ะทุกคน เทน้ำเปล่าลงไป แล้วต้มพอให้น้ำเดือด ปรุงรสพะโล้ด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย เกลือ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว และซีอิ๊วดำค่ะ จากนั้นก็ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เอาให้น้ำตาลเนี่ยละลายตัวเลยนะทุกคน เคี่ยวให้พะโล้เดือดและเข้าเนื้อเลย ทิ้งไว้สักประมาณ สามสิบ นาที หรือใครที่อยากได้ฉ่ำกว่านี้ก็เอาที่แต่ละคนสะดวกกันได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ไข่นกกระทาลงไป คนให้ส่วนผสมเข้ากัน เอาให้ไข่นกกระทาเปลี่ยนสีเลยนะ แล้วเคี่ยวทิ้งไว้จนกว่าน้ำพะโล้จะแห้งและเข้มข้นค่ะ เจ๊บอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยยิ่งเคี่ยวยิ่งอร่อย ยิ่งเข้าเนื้อเลยล่ะค่ะ ทานคู่ข้าวสวยหน่อยคือเลิศเลยแหละ เมื่อเสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟ เพียงเท่านี้เมนูพะโล้แห้งก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เจ๊บอกได้เลยว่าอร่อยและทำง่ายมากๆ หรือจะทำขายสร้างรายได้ก็ดีนะคะ ไปค่ะ ไปลองทำตามเจ๊กัน ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ